เรียนมหาลัยที่จีนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทำอะไรบ้าง ไม่ได้เข้าครัวนานก็ซื้อของไปทำกับข้าวกัน ช่วงนี้ในมอเราอากาศดีมากเลยทุกคน ยิ่งตอนเช้าๆจะไม่ค่อยมีคน แต่วันนี้เราจะออกไปเที่ยวข้างนอก ก็เลยรีบกำหอมมาเปลี่ยนชุด ขี่รถไปหาอะไรกินกัน มีคนถามบ่อยมากว่าทำไมค่าครองชีพที่จีนถูกจังเลย จริงๆ เมืองที่เราอยู่เป็นเมืองไม่ใหญ่มาก ค่าครองชีพก็เลยเป็น feel ต่างจังหวัดในประเทศไทย แต่ถ้าอยู่เมืองใหญ่อย่างปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ เอาจริงก็น่าจะเท่าๆกับอยู่กรุงเทพเลย วันนี้เราก็มาหาอะไรกินที่เมืองโบราณเหมือนเดิม มากี่ทีร้านนี้ก็มีคนต่อแถวยาวเป็นกิโล จะเป็นแป้งชันๆที่เอามาอบเป็นแท่งๆ ตอนยืนต่อแถวกลิ่นเนยก็คือหอมสะใจ ถ้าจำไม่ผิดแท่งหนึ่งน่าจะประมาณ 10-20 บาท พอได้ขนมปุ๊บเราก็เดินไปที่ร้านใกล้ๆ เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปก็ตกใจ คนครึ่งเมืองมารวมอยู่ตรงนี้แล้วทุกคน ข้าวกลางวันยังไม่ได้ชมกินขนมก่อนละกัน
อร่อยมาก
เราว่าอันนี้เหมือนขนมปัง layer เวอร์ชันแท่งเลย กินร้อนๆกรอบนอกฉ่ำเนยข้างใน รอครึ่งชั่วโมงในที่สุดก็ได้กินแล้วทุกคน กินมา 3-4 ครั้งเพิ่งรู้เหมือนกันว่าร้านนี้แถมข้าวฟรี เขาจะเป็นเมนูกระทะร้อนที่อร่อยมาก เห็นคนจีนจะตักข้าวมาคลุกในกระทะ วันนี้สั่งมาเป็นไข่เลยลองทำบ้าง คลุกไปคลุกมาแล้วว่าหน้าตามันคุ้นๆยังไง เพื่อนบอกแบบนี้ทำข้าวผัดไข่กินที่หอก็ได้ไหม ของเพื่อนเป็นไส้วัวผัดผักกาดดองที่จริงใจ ชิมมาชิมไปแล้วว่า